มีใครเคยดูละครเรื่องพิศวาสปะคือแอนได้รับข้อความจากชาวบ้านที่จังหวัดหนึ่งขอไม่เอ่ยชื่อจังหวัดนะคะ คือเขาบอกว่าให้แอนไปดูน้องผู้หญิงคนหนึ่งให้หน่อยที่มีพฤติกรรมแปลกๆ เพราะว่าน้องเคยบอกกับชาวบ้านแถวนั้นว่าเขาเป็นแฟนคลับของพี่อุบล แล้วเขาก็ชอบรำมากๆ ชอบรำเหมือนพี่อุบลเลยอะค่ะ แต่ยิ่งนานวันเข้าน้องเขาก็ยิ่งรำเยอะผิดปกติ รำจนโทรมรำจนไม่หลับไม่นอน
วันที่
แอนมาถึงเนี่ยแอนก็เห็นแล้วแหละว่ามีคนรำอยู่จริง ๆ และแอนก็เดินเข้าไปถามพี่ผู้ชายเสื้อเหลืองคนนี้พี่เขามีบุคลิกที่เขาดูเหมือนกลัวอะไรสักอย่างหนึ่งอะแอนพยายามคุยกับเขาและแอนก็คุยไม่รู้เรื่อง
แต่
คือแอนอยากจะถามพี่เขาว่าแอนสามารถทำให้นางรำคนนี้หายโทรมได้ไหม หรือว่าแอนจะขอไปเปลี่ยนลุคเขาได้ไหมพักพี่เขาก็เดินไปคุยกับใครก็ไม่รู้เว้ยซึ่งมันน่ากลัวมากๆอะแอนก็เลยรีบวิ่งลงมากับทีมงานของแอนนะคะพอแอนวิ่งลงมาที่ลิฟต์เนี่ยแอนก็มาเจอน้องนางรำคนนั้นอีก
สัก
ทีนี้แอนก็เลยตัดสินใจใจดีสู้เสือนะคะ แอนยืนจ้องอยู่พักหนึ่งแล้วแอนก็เลยลองเข้าไปถามพี่นางรำคนนี้
ขอขอโทษนะคะ เออพี่คะเออพี่ใช่แฟนคลับพี่อุบลไหมคะ ใช่ใช่ใช่ไหมคะ เออแอนมาจากช่องแอนด้าเมคอัพนะคะแอนแอนจะมาขอแต่งหน้าเปลี่ยนลุคเป็นพี่พี่อุบลจริงๆอะได้ไหมคะ ได้ไหมแต่ว่าเป็นพี่อุบลสไตล์เกาหลี ได้อยู่นะคะ
แล้วพี่เขาก็ยอมเดินออกมาให้แอนเปลี่ยนลุคนะคะ จากนั้นแอนก็พาพี่เขาไปเปลี่ยนลุค วันนี้แอนจะทำให้พี่เขาเป็นคุณอุบลในเวอร์ชั่นโลกปัจจุบันของเรา แต่แอนจะยังคงใส่ความเป็น